แถมรักบักรักบักลำไย รักบักลำไยแล้ว
นึกว่าจะเจ้าไทยคลิปค้าอยู่
เพื่อน
หนึ่งแมนเขาเป็นบ่นี่ มายืนหนึ่งแมนเขาใช่ไหม
ยืนคนเดียว ยืนทุกวัน
มาแรงอยู่
มายืนคู่ไป
หนึ่ง
มาแรงมาแซงทางหลัง
สู้ลาก็ไม่ได้
คุณมีความรู้สึกยังไงครับ กับผลงานเพลงใหม่ของบอสโจครับ
มาแรงค่ะ มาแรงแต่ไม่แซงทางหนูนะคะ
ทำไมหนูหนูต้องแรงกว่า
เป็นหนัง มาเลยคือแต่ว่า เมาเราเนี่ย
ไม่ใช่ อยู่ในคลิปคนนั้นเห็น
มาแรงห้าวิจากไปแล้ว
เนี่ย เสียนุ่นเอาไปลงบ่
ติดหนึ่งมาแรงห้าวิจาก
ได้หลายแถมไปนี่
อุ้ยปัดปัด
นี่ของแท้เนาะของแท้เนาะ
เอาละครับพี่น้องผู้ใดยี่กี่ครับครับอะไรอุ๋งอิงครับ
มาจอได้หลายเนี่ย ไปแถลงข่าวเพิ่นพี่น้อง มาอะไรจากน้องอุ๋งอิง ให้พ่อโจนะคะติดหนึ่งมาแรงห้าวิ
ทำไมยังเหลี่ยมย่ำย่ำเต็มดินอยู่ผู้ใดมาการเขาตอบแต่งกันมูนี่
เอาจอกแจกอยู่ใช่ไหมสิไปเรียนอยู่
เอาแต่ละมันเหลี่ยมหลายโพดเนาะ
เอามาคือไฟหล่อไม่ด่า
อีนี่แกพวกอื่นแนวทวงกูเนาะ
คือเจ้าทวงผู้นั้นผู้นี้ล่ะ
ว่าเป็นไฟอยู่น้ำงานกัน
เพราะว่าเจ้าของกินความเงย
เพราะว่าเจ้าของนอกว่าสัตว์
ว่าเป็นซ่าเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันว่าแม่นอันเป็นเซลล์ขายผงซักผ้าสุดขึ้น
เออแม่นแม่นนี่นี่นี่จังจังเป็นหลักการเนี่ยจังหน่อย
ไก่เคียงความจริงนะจิ อ๋อมาแล้วมาแล้วเหรียญทองให้ศิลปินติดตามมาแล้ว
เห็นมาไล่พอหลายเราบ่ย่อมพะนะ เห็นมาไล่เห็นมาไล่พอหลายบ่ย่อมไหม
พ่อมาแรงอยู่ มาแรงอยู่
ครับ
มาแรงแต่บ่แซงทางหนูดอก
เออ พอพ่อก็ยอมอยู่ เออพ่อยอม
พ่อหยอกพี่น้องพ่อหยอก
เอาคือว่าทั่วลงพ่อ
พ่อลงลานนี่ล่ะ
ทั่วลงเรื่องใดลง
ลงลานนี่ล่ะว่า
ลงเรื่องใด
สัมผัสนี่ล่ะ
สัมภาษณ์วางใดเป็น
สัมผัสเดี๋ยวพ่อสัมผัสลาที่คนเห็นน้ำพ่อน่ะ
โอ้เพิ่นไว้วางใด
ว่าลาว่าลาว่าว่าสูงเป็นเด็กน้อยบ่ควรออกมาแซง
วางใด
ว่าลายอย่าง
อันที่ว่ายัง
เพียนกี่ก็เห็นอยู่
บ่
แล้ว
ไม่ถึงว่าจะเรียกกับพี่แองจี้ไม่ถึงว่าได้ก็เอฟซีว่าได้ก็
อันเขาว่าเฮ็ดคอนเทนต์เขาว่านางเฮ็ดคอนเทนต์ซื่อๆเพิ่นว่า
แต่ว่าเป็นคอนเทนต์ซื้ออาเลี้ยงหาวี
ว่าล่ะน่ะเป็นคอนเทนต์แต่ว่า
ก็ก็หลายอย่างอยู่
เอฟซีเพิ่นบ่เข้าใจ
แต่ก็ขี้คร้านอ่ะ
มีคนมาบอกให้ล่ะว่า
โอ้ยบ่ต้องไปใส่ใจดอก
ลานั่น <laughs> ว่าลากตัญญูนั่นล่ะ
อ๋อ
คนเหมือนพ่องบอก
ไม่เป็นไรเป็นเป็นคอนเทนต์ซื้อเลี้ยงอันหาวีไอพ่อขนาดวีเรียกว่าหนูว่าว่าให้ขึ้นนี่ยังงั้นบ่ มาเถอะ
เนี่ยนี่ล่ะเว้านำพ่ออยู่หม้องนี้ล่ะล่ะหยอกพ่อเนี่ย
อ๋อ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 
ตอนแถลงข่าว
ครับ บ่เป็นหยังดอกครับพี่น้องครับเพื่อความบันเทิง แมนครับแมนครับแมนครับ
ใจกำลัง
แต่ว่าตอนนี้ครับหลังบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงขณะนี้เวลา ห้าทุ่มสี่สิบนะครับห้าทุ่มสี่สิบ
ไปแล้ว
ห้าทุ่มสี่สิบนะครับ ตอนนี้ผลงานเพลง ยืนหนึ่งแม่นเขายืนว่าแม่นไอ้ เก้าแสนเจ็ดนะครับหน้าบ้านครับ
เออไปหาแย่ไข่หมดแดงไปจะแย่ข้างไว้
แม่นครับ หลังบ้านหนึ่งล้านแล้วครับหลังบ้านหนึ่งล้านแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกัน
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี
แม่นครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนแหละครับที่นะครับบักหลามาฮอดมื้อนี้เนาะ ดีใจหลาย ซึ่ง นั่งกันกับลูกละคือเพิ่นว่าล่ะเพิ่นคือเพิ่นว่าล่ะ เพิ่นพาพ่อมานะเพิ่นว่าพ่อพาเพิ่นมาเด้เพิ่นก็ต้องพาพ่อสู้ไปเด้
ป้า อยู่ดีว่าเพิ่นที่บ่คิดตังค์ได้ขั้นว่าสองล้านวิว
หนึ่งวันหนึ่งหนึ่งวัน
หนึ่งวันสองล้านวิว
มื้อนี้
สองล้านวิวให้ไลฟ์ฟรี
อ่ะ
อยู่นี่จะไม่คิดตังค์เลย
หนึ่งวัน
โอ้แมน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 
เอาพี่น้องไปเบิ่งต่อครับเอื้อนหักนางเอกน้อยกับยืนหนึ่งแม่นเขา
มาเชื่อหลานนะนะเขาคืออะไรพี่หา สองมือไปเลยไปไหนบอกจ้ะ
ตอนนี้เจ้าบิ้วแล้วตอนนี้
อุ้ยสิหาล้านแล้วจ้า
เก่งมากขอบคุณนะครับบ้านหักอุ๋งอิงพ่อพ่อแม่แม่ทุกทุกคนล่ะนะครับที่ปันวิวซอยกันทึ่งทุกๆบรรทักทึ่งทั้งสองเพลงเป็นฟังกันไปฟังกันมานะครับผมบอกผมบอกเลยว่า อย่าให้มอบเป็นการแข่งขันยังไงก็ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดยังไงก็พ่อลูกอยู่แล้ว
เมื่อเห็นเหียนเพิ่นยิงเนาะ
นะครับ แล้วก็แบบ สุดยอดเอาพอพอลานวิวแล้วมีความรู้สึกยังไง
ดีใจจ้า ดีใจเนาะแต่ว่ามันนี้ขึ้นไปเทิงเวทีหลาซะก่อนเด้อ เด้อ เด้อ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  ยังนึกหัวซื้อกับสิปล่อยเฮาอีกเด้อบัดนี้
มันก็ตามแผนจริงๆเนี่ยตามแผนนี่เพราะว่าตอนไปเห็นว่าเขาบอกไงว่าเนอะให้ลูกติดหนึ่งมาแรงนะแล้วเราติดมาแรงหนึ่งหมดทั่วไปมันหายากมากเลย
นี่
แมน
ช่องเดียวที่ทิ้งมาเลี้ยงสองอย่างเนาะ
ชูสุดยอดมากถือว่าเป็นไปตามแผนมาก
รับอันดับ
ท้ายคลิปนี้ครับฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับจากวันที่
สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ
สิบสองมือรวดเลยครับสิบสองมือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับนี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับคุณลำยองหนองหินฮาวแล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาวแล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอแม่นมณีวันครับศิลปินห้าคนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับมวนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ๋งอิ๋งความครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของลาค่ะกับผลงานเพลงเอิญฮักนางเอกหน่อยค่ะปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ขับเพลงไปวันที่สิบแปดเก้าโมงเช้าครับแล้วก็มือออนไลน์กับวันที่สิบแปดเริ่มมือแรกเลยครับแล้วก็วันสิบเอ็ดเพลงนุ่มโจครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับวันที่ยี่สิบสี่เก้าโมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขาคุ้มไปว่ามือนั้นสีลองเพลงไม่โชว์ไม่เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่เก้าศิลปินห้าคนพี่น้องครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเขากลุ่มในเลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานในด้าจ้าลากาอย่าลืมเขากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ สิบสอง วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้องเขากุ้มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาเหมาสุดคุ้มครับแล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือป่ะครับมีลิงแบบเคยซื้อแบบว่าสามมือต่อลิงหนึ่งมีครับวันต่อวันก็คือหนึ่งร้อยเก้าบาทเพราะเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญแล้วก็ครับมือต่อมือคือหนึ่งร้อยเก้าบาทแล้วก็ มือไอ้หนึ่งลิงสามมือครับสามมือก็จะมีศิลปิน แต่ละสามวันหรือแต่ละหนึ่งลิงนะครับอ่าก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือสามมือในหนึ่งลิงในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทครับสองร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าสันมือต่อมือหนึ่งร้อยเก้าบาทแต่ว่าเหมาไปเลยครับสุดคุ้มจากหนึ่งร้อยเอ้ยจาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาททักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจแอดมินรอครับไปแล้วครับสวัสดีดันสวัสดีครับพอกันในกลุ่มปิดครับ